พี่น้องเอ้ย ส้มตำ ส้มตำพี่น้อง อากาศร้อนๆ อย่างนี้ ช่วงสงกรานต์นี้มาเลยพี่น้อง มา มาเนี่ย ส้มตำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการ มาสำบายดีเด้อพี่น้อง สปป.ลาว และพี่น้องทางเวียดนาม ทางยุโรป และอีกหลายๆ ประเทศนะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่องผมอยู่ มา มาพี่น้อง อากาศร้อนๆ วันนี้วันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยพี่น้อง มา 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 อากาศร้อนๆ ไม่ต้องอะไรมากมายพี่น้อง ส้มตำนี่แหละ ส้มตำปลาร้า ปลาปายาปักปัก มา มาพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มา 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 ตื่นสายพี่น้อง ตื่นสายวันนี้ อันนี้ปลาจ่อมกุ้งจ่อมนะพี่น้อง กุ้งจ่อม กุ้งจ่อมทำเอง อันนี้ก็ทำเองครับพี่น้องเนี่ย ผักกาดดอง มา มาพี่น้องมา โอ้ย น่าจะแซ่บเผ็ดๆ มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ ด้วยกันวันนี้ เอาประเดิมคำแรกแหกหมานพี่น้อง มาครับ มา มา แซ่บ กุ้งจ่อม กุ้งจ่อมก็แซ่บเนาะ เผ็ดไหมครับ หิวข้าว หิวข้าวน้อง สงกรานต์ก็เงียบๆ น้อง ไม่น่ามีคนเล่นหรอก กลัวโควิด ผักกระจังเนี่ย ลวกกับผักบุ้งกินกับส้มตำหมูอย่างนี้เลยน้อง อ่อนๆกรอบๆ ใช้มะเขือเทศเล็กเนี่ยพี่น้อง ทำส้มตำอร่อย มันเปรี้ยวดี ทำเพิ่งเป็นใหม่ๆสดๆร้อนๆพี่น้องเนี่ย กำลังกินเลย ไม่เปรี้ยวมาก แกมกับพริกสดหวานซุปพริกสดหวานๆพี่น้อง ร้อนจริงๆพี่น้องอบอ้าวมากเลย ลมก็ไม่ค่อยมี น้ำมันไหลไปฝั่งนี้พี่น้อง เนี่ย เผ็ด แซ่บ หมกปลาร้าพี่น้อง แซ่บ แซ่บมาก เสียงรถวิ่งทะเลพี่น้อง รถนักท่องเที่ยว รถมอเตอร์ไซค์อะไรเขาเรียก โกคาร์ทเลย เผ็ดพี่น้อง <coughs> ไม่หมด เหลือหน่อยหนึ่ง เอา ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ผมด้วยนะครับพี่น้อง เพื่อจะได้มีกำลังแรงใจทำคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้ชม สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ